สวัสดียามเช้าครับ ตื่นเช้ามาบ่มีหยังนะครับ เช้านี้ มาหาเบิ่งบักม่วงนะครับ สิเอาไปกิน <laughs> สิหาเบิ่งลูกใหญ่ๆ ก่อนนะครับ มะม่วงเบาใต้ครับนี่ โอ้ ยอดผักเกษตร หักออกไปกินบางคันยอดอวบๆ นะครับ กำลังแตกขึ้นใหม่งามๆ คนสวนก็เว้าแต่เรื่องทำสวนนะครับเนาะ มีของอยู่ของกินก็หาแต่ของอยู่ของกิน <laughs> มะม่วงเบาใต้ โอ้ย หน่วยใดนอกกำลังงามเนาะ โอ้ ลงมาฮอดแปะขี้ดินมันตัวนะ หน่วยเพิ่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวปีหน้าสิให้ดกกว่านี้ดอกเด้อ <laughs> ปีนี้บ่ปานใด เอาตัวนี้ละนะครับ พอได้ไปกินก่อนจักหน่อย พอหายอยาก ยามเว็นแก้ฮ้อนครับ อ้าว ป๊าบ นี่จัดไปหนึ่งพวง ลูกกำลังสวยกำลังงาม <laughs> มะม่วงเบาใต้ ปลูกง่ายแล้วครับเพิ่นนี่นะครับ ผมเอาพันธุ์มาแต่สุราษฎร์ธานีนะครับนี่นะ ปลูกง่าย 2-3 ปี เป็นไอ้ต้นเพาะเมล็ดนะครับ 3 ปี 4 ปี 3 ปีได้กินหน่วยเลยนะครับ โตเร็วอยู่ แต่ว่าบักขามเทศนี่ กินแต่ปีแรก บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่อีหยังนะครับ เลยบ่ได้กินอีกจักเทื่อเลย <laughs> ติดแต่ดอก ดอกดกครับ แต่ว่าเพิ่นบ่มีปุ๋ยบ่มีหยังนะ แล้วก็มันอากาศมันร้อนนะครับ แล้วก็บ่ได้รดน้ำในช่วงนั้นนะครับ เพิ่นก็เลยจะอันนี้แน่ เลยบ่ได้อีหยังนะครับ หลายอยู่ครับ ผุ้นลำไยเอ้ย ก็มี ลิ้นจี่ก็มี มะพร้าวน้ำหอม มะกรูด จากสวนดอกไม้เก่าเด้อครับ <laughs> เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ